หนังสือเสียงเรื่องย้อนเวลาขึ้นเป็นอ๋องภาคหนึ่งเล่มที่แปดตอนสถานะที่แท้จริง ถังอี้เซียนยกข้าวต้มที่ต้มจากข้าวเหนียวร้อนกลุ่นโดยมีเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ตามเสด็จอยู่ด้านหลังพร้อมกับยกผักสองอย่างพอรุดถึงห้องหนังสือพบว่าบนเตียงนอนเล่นหามีผู้คนไม่จึงวางข้าวต้มลงเดินไปที่หน้าประตูกล่าวถามราชองครักษ์ที่หน้าประตูว่าเปียวเกอเราเล่าราชองครักษ์ผู้หนึ่งกล่าวอย่างนอบน้อมว่าเรียนคุณหนูใต้เท้าได้รับข่าวสำคัญประการหนึ่งจึงรีบไปหาหยางจงจื้อถังอี้เซียนพกความผิดหวังกลับเข้าห้องกระแทกนั่งลงบนเก้าอี้ที่หยางหลิงนั่งอยู่ กล่าวตัดพ้อว่าเพียวเกอไม่ใช่บุรุษเหล็กกระทั่งข้าวก็ไม่ให้รับประทานมิใช่ฮ่องเต้ใช้สอยไพร่พลอดอยากหรอกหรือไหนเลยเรียกใช้เช่นนี้ได้เจิ้งเต๋อฮ่องเต้ถูกพาดพิงต้องทรงพระสวนอย่างเต็มฝืนทั้งไม่ทราบสมควรวางผักทั้งสองจานลงหรือจะทำประการใดดีถังอี้เซียนถลึงตาใส่กล่าวว่าวางลงเถอะท่านจะถือจนเปียวเกอกลับมาหรือเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงวางจานผักลงบนโต๊ะตรัสด้วยความอิจฉาเลื่อมใสว่าไม่ทราบวันหน้าคุณชายบ้านใดมีวาสนาลิ้มลองอาหารที่สาวงามปรุงขึ้นดวงตาถังอี้เซียนทอแววนึกฝันกล่าวว่าเราก็เคยนึกถึงข้อนี้ฟูจวินซึ่งเป็นคำเรียกสามีของถังอี้เซียนต้องเป็นลูกผู้ชายยืนหยัดเท้าฟ้าดินมีความสามารถคุ้มครองเราคุ้มครองชาวเมืองต้าถงที่ถูกชนเผ่าตาต้าข่มเหงรังแกสร้างคุณูปการอันยิ่งใหญ่ ได้รับการโจทย์ขานตลอดไปเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ทรงสดับเช่นนั้นจึงยืดพระอุระขึ้นสาวพระบาทไปมาที่เบื้องหน้านางถังอี้เซียนกลับค้อนพระองค์วงหนึ่งกล่าวว่าจะอย่างไรมิใช่ท่านแน่นอนเปียวเกอเป็นนักศึกษาแต่กระทำทุกเรื่องด้วยตัวเองพาตัวเสี่ยงอันตรายโดยไม่พรั่นแต่ว่าท่านเล่าท่านยินยอมเป็นทหารชั้นผู้น้อยรู้จักแต่ติดตามรับใช้ผู้คนถ่ายเดียวเจิ้งเต๋อฮ่องเต้มีพระพักแดงก่ำตรัสว่าเราก็คิดสร้างคุณูปการนี่เพียงเป็น เพียงเป็นใต้เท้าจัดการให้เรามาดูแลท่าน ถังอี้เซียนชำเลืองมองดูพระองค์ เห็นฮ่องเต้หนุ่มมีพระพักตร์ขุ่นข้องพระทัยต้องใจอ่อนลงกล่าวว่าเสี่ยวหวงเช้าวันนี้เห็นท่านประลองฝีมือกับเหล่าองครักษ์ท่านแม้อายุยังเยาว์กลับมีฝีมือไม่เลวหลังจากนี้ไม่มีเรื่องใด ก็หมั่นศึกษาตำราพิชัยสงครามวันหน้าจะได้เป็นแม่ทัพใหญ่ที่เปลืองปราดทั้งบุญและบูข้าพเจ้าความจริงปฏิบัติรับใช้ผู้คนจนบัดนี้ไม่ได้ยกตนเป็นคุณหนูยามปกติชี้นิ้วบงการท่านเพียงเห็นว่าท่านผู้นี้น่าเล่นอยู่บ้างหามีเจตนาใช้สอยท่านไม่บุรุษต่างกับสตรีเกียรติยศของบุรุษหากไม่ใช่ได้จากการอาบเลือดกลางสงครามก็สร้างชาติให้มั่นคงนำความสงบเรียบร้อยมาสู่บ้านเมืองอย่างน้อยก็เป็นปัญญาชนผู้คงแก่เรียนท่านสมควรตั้งจิตปณิธานไว้จึงถูกต้อง เจิ้งเต๋อฮ่องเต้พุ่งพล่านพระทัยขึ้นมารับสั่งว่าแม่นางอี้เซียนเราจะไม่สร้างความผิดหวังแก่ท่านเสี่ยวหวงจะไม่เป็นทหารชั้นผู้น้อยตลอดไปสักวันหนึ่งเราจะนำทัพอยู่แถวหน้าบัญชาการศึกสงครามสร้างคุณูปการอันลือเรื่องเป็นแม่ทัพใหญ่ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดถังอี้เซียนหัวรอกคิกคักคำหนึ่งแล้วกล่าวว่าข้าพเจ้าผิดหวังอันใดท่านเจริญก้าวหน้าหรือไม่เกี่ยวข้องใดกับข้าพเจ้าเอ่ยถึงตอนนี้จู่ๆฉุกใจคิดสบสายตากับสายพระเนตรอันงมงายของเจิ้งเต๋อฮ่องเต้ ใบหน้ากลับร้อนเผาอยู่บ้าง ลมโชยพัดหิมะสุมคลุมล่า ม้าศึกสิบหกตัวควบขับผ่านท้องถนนที่ผู้คนเริ่มบางตามาถึงเมืองกู่เตี้ยนที่นอกเมืองด้านทิศเหนือที่นี้เป็นที่ตั้งทัพหยุดพักผ่อนของเหมียวขุยกับซีไทยซึ่งกลับจากการซุ่มโจมตีชนเผ่าตาต้าคราครั้งนี้เหมียวขุยกับซีไทยบรรลุภารกิจโจมตีแนวหลังข้าศึกนับว่ามีคุณค่าความหมายอย่างสูงที่ผ่านมาชนเผ่าตาต้ายกทัพมารุกล้ำชายแดนไม่หยุดหย่อนคราครั้งนี้ทัพหมิงพลิกเป็นฝ่ายลุกล่วงลึกเข้าทุ่งหญ้าของชนเผ่าตาต้ากระทบถึงขวัญและกำลังใจของชนเผ่าทั้งหลายทั้งสร้างความหวาดหวั่นแก่พวกมันยิ่งกว่าม้าเหล็กมองโกถูกเข่นฆ่าจำนวนหลายหมื่นอีกมิหนำซ้ำผลการทำลายล้างครั้งนี้จะเป็นชนวนให้ฤดูใบไม้ผลิที่จะมาถึงนี้เกิดการศึกภายในแก่ชนเผ่าตาต้า หากว่าต้าหมิงสามารถฉวยโอกาสทำลายกลุ่มที่เข้มแข็งประคับประคองฝ่ายที่อ่อนแอทั้งแย่งชิงฐานที่มั่นตัวเอียนมาเป็นพวกจะทำให้ท้องทะเลทรายซึ่งเพิ่งรวมตัวเป็นปึกแผ่นกลับคืนสู่สภาพที่กระจัดพลัดพรายเกิดการสู้รบไม่หยุดหย่อนหากว่าต้าหมิงยกคำสั่ง ค้าขายทางทะเลเร่งฝึกกำลังไพร่พลอย่างนั้นอีกสิบปียี่สิบปีให้หลัง หยางหลิงนึกถึงตอนนี้หัวใจต้องร้อนวูบขึ้นมาเห็นที่เบื้องหน้าเป็นเหลาสุราสูงสองชั้นหลังหนึ่ง ผืนธงและดวงโคมล้วนเก่าขาดบนหลังคาห้องปักธงทหารสีแดงเข้มกับธงแม่ทัพที่ปักคำเหมียวกับคำสี่แสดงว่านี่เป็นที่ตั้งทัพของเหมียวขุยกับสี่ไทย ขบวนม้ามาถึงหน้าเหลาสุรา หยางหลิงลงจากหลังม้า ทหารคนสนิทจูงม้าไปด้านข้างหยางหลิงก็สลัดคราบหิมะบนเสื้อผ้าหยีตามองดูเห็นหิมะตกลงมาราวกับหมอกเหลาสุราโบราณอยู่กลางหิมะในสีขาวเวิ้งว้าง มีแต่ผืนธงกับดวงโคมสะท้อนสีแดงอ่อนจางค่ายทหารรอบข้างปรากฏไพร่พลเข้าออกแว่วเสียงม้าศึกร้องเป็นครั้งคราวจางหยงก็ลงจากหลังม้า ยามนั้นภายในเหลาปรากฏผู้คนอยู่กลุ่มหนึ่งรุดออกมารับหน้าคนนำหน้าพอเห็นหยางหลิงกับจางหยงก็เร่งฝีเท้ารุดมาเรียกหาใต้เท้าหยางจางกงกงพลางคว้าแขนหยางหลิงไว้หยางหลิงกวาดตามองเห็นที่ด้านหลังตามติดด้วยหยางชิงตู้เหยินกวากับแม่ทัพหนุ่มสวมชุดมองโกผู้หนึ่งดังนั้นหยางหลิงบังเกิดปฏิภาณวูบคาดเดาออกว่าคนผู้นี้เคยสอบได้เป็นจอหงวนบู ตอนนี้เป็นแม่ทัพชานเจี้ยงเมืองต้าถงนามซีไทย มิน่าเล่าพวกมันสามารถกวาดพิชิตทะเลทรายนอกจากมีข้อมูลอันละเอียดยิบของค่ายเน่ยชาง ภาพแผนที่ที่แม่นยำกับทหารม้าที่ห้าวหาญชาญศึกแล้ว การที่พวกมันปลอมเป็นชนเผ่าตาต้าคงเป็นสาเหตุประการหนึ่ง หยางหลิงไม่ทันขบคิดใคร่ครวญก็สำรวจดูเหมียวขุยที่เบื้องหน้าขันทีที่ดูแลค่ายซีชางค่ายตะวันตกซึ่งความจริงมีผิวขาวละเอียดอ่อนยามนี้กลับสวมชุดฝ้ายหนังสัตว์ที่หนาเตอะผิวหนังบนมือกลายเป็นหยาบกร้านผิวกายดำมาเมื่อมแตกเป็นริ้วรอยหลายเส้นคนเหล่านี้เสี่ยงตายเข้าท้องทะเลทรายได้รับความลำบากมากมายหากกล่าวไม่น่าฟังคือคิดหวังอำนาจหาไม่ก็บอกว่าสร้างคุณูปการประกอบกิจการอย่างนั้นที่สร้างเป็นคุณูปการอันใดกิจการที่ประกอบขึ้นเป็นกิจการอันใดพริบตานั้นหยางหลิงไม่มีความเห็นต่างกับเหมียวกงกงท่านนี้อีกหยางหลิงบีบมือของเหมียวขุยกล่าวว่าชางกงเป็นคำเรียกขันทีที่เป็นผู้บัญชาการค่าย ท่านนำทัพม้าห้าพันกวาดพิชิตทะเลทรายสามารถกลับมาโดยปลอดภัยผลงานของท่านต้องได้รับการจารึกในประวัติศาสตร์แน่นอน เหมียวขุยรับฟังจนน้ำตาเอ่อคลอหน่วยรอบเดือนมานี้มันเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายทุกวันเดินทับผ่านดินแดนทุรกันดารความลำบากลำบนแลกมาซึ่งคำชมอย่างสูงสร้างความสำนึกตื้นตันแก่มันยิ่งจางยงความจริงสังกัดค่ายซีฉางพอเห็นผู้บังคับบัญชาเก่าก็เข้ามาทักทายอยู่หลายคำแม่ทัพหนุ่มชุดมองโกนั้นรอจนทั้งสองฝ่ายปฏิสันถานเสร็จสิ้นค่อยสาวเท้าเข้ามาคุกเข่าลงข้างหนึ่ง กล่าวเสียงกังวานว่าแม่ทัพผู้น้อยสีไทย คำนับใต้เท้าผู้แทนพระองค์ทั้งสองหยางหลิงกับจางหยงรีบประคองมันขึ้นมากล่าวว่าสีเจียงจวินแม่ทัพแซ่สี มีความดีความชอบใหญ่หลวงมิต้องเกรงอกเกรงใจหยางชิงยิ้มพลางแล้วกล่าวว่ามามา ที่เบื้องนอกมีหิมะหนาหนักพวกเราเข้าห้องไปแล้วค่อยสนทนา ทั้งหมดเข้าห้องหับเห็นภายในห้องตั้งเตาดินเผาบนเตาตั้งหม้อตุ๋นเนื้อแพะยังมีเครื่องปรุงจำพวกกระเทียมนมเนยเสบียงกรัง และชามใหญ่หลายใบหยางหลิงไม่สะดวกกับการถามถึงเขิดตุนของชนเผ่าตาต้าจึงถูมือทั้งสองกล่าวว่าสุราชามใหญ่เนื้อชิ้นโตเราหิวอยู่บ้างพวกเรานั่งล้อมวงดื่มสุราดื่มกินพลางสนทนาพลางทั้งหมดเดินไปนั่งลงที่หน้าโต๊ะคนในห้องส่วนใหญ่เป็นแม่ทัพบูหยางชิงแม้เป็นขุนนางบุญแต่ก็เดินทางมารักษาชายแดน จึงถูกหลอมกลืนแต่แรกนอกจากจางหยงที่รับประทานอย่างสุภาพแล้วที่หลงเหลือล้วนดื่มกินเป็นการใหญ่เหมียวขุยคลุกคลีที่ท่องทะเลทรายแรมเดือน คุ้นกับกลิ่นสาบสัตว์จึงใช้มีดขนาดเล็กแล่เนื้อแพะส่งเข้าปากกัดกินบางครั้งยกชามดื่มสุราร้อนแรง ยังเป็นลูกผู้ชายกว่าลูกผู้ชายตัวจริงอีกเหมียวขุยกับซีไทยบอกเล่าเหตุการณ์ที่ลอบเข้าสู่ทะเลทรายต่อหยางชิงแล้ว ยามนี้ค่อยบ่งบอกต่อหยางหลิง กับจางหยงอีกเที่ยวหนึ่งเอ่ยถึงการขุดหลุมซ่อนตัวกลางลมหิมะหนาหนัก เผชิญฝูงสุนัขป่าที่หิวโหยดุร้ายโจมตีชนเผ่าตาต้ายามวิกาลทุกประการล้วนหวุดหวิดหวาดเสียวมีชีวิตแขวนอยู่บนเส้นด้ายรอทั้งสองบอกเล่าจนจบหยางหลิงค่อยระบายลมจากปากถามว่า เฮ้ยฟังว่าเมื่อขากลับพวกท่านยังกล้ากุมสตรีนางหนึ่งมีศักดิ์เป็นเขิดตุนหรือว่าเป็นราชินีของป๋อเอียน ซีไทยสั่นศีรษะแล้วกล่าวว่ายากบอกได้พวกเราเมื่อขากลับเผชิญพายุหิมะจำแนกทิศทางไม่ได้หากรั้งอยู่คงต้องแข็งตัวตายได้แต่หาที่อับลมแห่งหนึ่ง บังเอิญพบเห็นชนเผ่ามองโกเล็กๆอยู่ในหุบเขาความจริงคิดกวาดทรัพย์พวกมันดังนั้นเพียงส่งกำลังร้อยคนไปคิดไม่ถึงชนเผ่าเล็กๆนั้น แม้มีไม่ถึงห้าร้อยคนก็ล้วนเป็นนักรบชำนาญศึกแม่ทัพผู้น้อยจึงทุ่มกำลังทั้งหมดไป ค่อยสังหารพวกมันหมดสิ้นปรากฏหญิงรับใช้ชาวมองโกนางหนึ่งหลบหนีเข้ามากระโจมใหญ่หลังหนึ่งร้องให้เคอตุนรีบหนีหน่วยสอดแนมของเราฟังภาษาตาต้าออกจึงชักนำเราไล่กวดตามแม่ทัพผู้น้อยเห็นว่านางมีศักดิ์ฐานะไม่ธรรมดาจึงคุมตัวนางกลับมา จางหยงกล่าวอย่างสงสัยใจว่า เมื่อเรียกว่าเคอตุนหรือว่าป๋อเอียนยังมีราชินีองค์ที่สองอีกนี่ยังไม่ยืนยันศักดิ์ฐานะของนางอีกหรือเหมียวขุยอธิบายว่าเหล่าจางคนแซ่จางชาวมองโกต่างกับชาวฮั่นเราภรรยาของข่านมองโกหรือภรรยาของหัวหน้าชนเผ่าใหญ่ล้วนเรียกว่าเคอตุน วังหลังของข่านมองโกเรียกว่ากวนเอิดตัว กวนเอิดตัวเป็นตำหนักในรูปแบบของกระโจมแต่ละกวนเอิดตอ มีราชินีองค์หนึ่งและนางสนมจำนวนหนึ่ง หยางชิงกล่าวเสริมว่าดังนั้นเคอข่านองค์หนึ่งสามารถมีเคอตุนหนึ่งถึงสองนางหรือมากกว่านี้สตรีนางนี้ดื้อรั้นยิ่งไม่ว่าซักถามอย่างไรนางจะไม่ปีปากเอ่ยถึงศักดิ์ฐานะของตัวเองดังนั้นยากระบุมั่น แต่ดูจากม้าเหล็กที่ข้างกายของนางสามร้อยนายแสดงว่าเคอตุนผู้นี้ต้องไม่ธรรมดาหยางหลิงขบคิดแล้วกล่าวว่า นางอยู่ที่ใดพวกเราจะไปพบนาง ทั้งหมดรับประทานอาหารอิ่มหนำพอประมาณแล้วดังนั้นหยางชิงผุดลุกขึ้นกล่าวว่าสตรีนางนั้นถูกควบคุมตัวอยู่ชั้นบนเมื่อส่งอาหารไปนางกลับปฏิเสธเพียงแต่พอเอ่ยปากซักถามนางล้วนไม่ตอบคำเกรงว่าไม่อาจทราบรายละเอียดได้ขบวนผู้คนเดินขึ้นบันไดดังเอียดอาร์ตมาถึงชั้นบนองครักษ์ที่เฝ้าประตูเห็นใต้เท้าทั้งหลายมาถึงรีบแสดงความเคารพเปิดทางให้สี่ไทยเดินนำหน้าผลักประตูห้องออกเห็นที่ข้างเตียงนั่งไว้ด้วยสตรีชราแต่งกายเช่นชาวมองโกนางหนึ่ง นางผมเผ้างอกขาวใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยเหี่ยวย่นพอได้ยินซุ้มเสียงก็หยีตาลงสำรวจดูพวกมัน หยางหลิงรู้สึกเหนือความคาดหมายสตรีชรานางนี้ มีอายุอย่างน้อยหกสิบปีสวมใส่เสื้อผ้าธรรมดาไม่คล้ายเป็นหูหยินของหัวหน้าชนเผ่าที่ทรงอิทธิพลจึงสำรวจดูสตรีชราสตรีชราใช้สายตาอันแหลมคมที่ไม่รับกับอายุสำรวจดูพวกมันจากนั้นเบือนสายตาไปอย่างช้าๆองครักษ์ที่รู้จักภาษาตาต้าร้องบอกต่อสตรีชราหลายคำสตรีชรากวาดมองมันอย่างเหยียดหยามแวบหนึ่ง หาเอ่ยปากไม่หยางหลิงสั่นศีรษะกล่าวเบาๆกับซีไทยว่าที่ข้างกายนางอาจมีวัตถุที่ยืนยันศักดิ์ฐานะของนางยกตัวอย่างองครักษ์สามร้อยนายของนางชูธงอันใดสังกัดชนเผ่าใดซีไทยกล่าวเบาๆว่าที่น่าประหลาดอยู่ที่นี้เององครักษ์เหล่านั้นได้จะรับจัดสรรม้าศึกกระโจมและอาวุธชั้นเลิศตามเหตุผลมีแต่ขบวนองครักษ์ประจำตัวของป๋อเอียนเคอคานจึงได้รับการจัดสรรเช่นนี้แต่นักรบประจำชนเผ่าย่อยเหล่านี้คล้ายไม่ได้อารักขาสตรีชรา ตรงกันข้ามกับรับหน้าที่เฝ้าควบคุมขณะที่พวกเรา โจมตีกระโจมหญิงรับใช้ที่โถมเข้ามา ไปร้องบอกให้นางหลบหนีก็ถูกชนเผ่าตาต้าที่อยู่ฝ่ายนอกกระโจมฆ่าทิ้งต่อจากนั้นชนเผ่าตาต้านั้นยังคิดฆ่าสตรีชรา แม่ทัพผู้น้อยจึงยิงธนูสังหารมัน นี่นับว่าประหลาดจริงๆเป็นภรรยาของผู้ยิ่งใหญ่ใดจึงจัดองครักษ์ชั้นเลิศเช่นนี้เฝ้าติดตามควรทราบว่าระหว่างชนเผ่าต่างๆจัดสรรนักรบนับพันไม่ง่ายนักสตรีชรานางนี้มีนักรบห้าร้อยนายคอยอารักขามิหนำซ้ำในชนเผ่าก็ไม่มีเด็กและสตรีแสดงว่ามีคนจัดการทุกสิ่งทุกอย่างนี้เมื่อถึงคราคับขันชนชั้นองครักษ์ยังตัดสินใจฆ่านางนางที่แท้เป็นใครนางได้รับการอารักขาหรือว่าถูกบังคับคุมตัวไว้ หานหลินเป็นพ่อค้ารายใหญ่ที่ติดต่อค้าขายกับชาวมองโกอย่างลับๆสืบทราบความลับที่ผู้คนมากมายไม่ล่วงรู้ส่วนแม่ทัพชายแดนเหล่านี้นอกจากความลับของทางทหารแล้วอื่นๆล้วนไม่ล่วงรู้หยางหลิงกับทราบอย่างละเอียด หยางหลิงขบคิดชั่วขณะพลันฉุกใจคิดกวักมือเรียกหาองครักษ์ที่รู้จักภาษาตาต้านั้นเข้ามาแล้วกล่าววาจาอยู่หลายคำองครักษ์นั้นงงงันวูบจึงหันกายไปยังสตรีชรานั้นถ่ายทอดคำพูดของหยางหลิงเที่ยวหนึ่งสตรีชราพอฟังต้องผุดลุกขึ้นด้วยความตระหนก ใช้ซุ้มเสียงที่แหบพร่าร้องบอกอยู่หลายคำ สายตาที่จ้องมองหยางหลิงคล้ายมองดูอสูรร้ายก็มิปานองครักษ์นั้นหันมาถ่ายทอดบอกกล่าวว่าไต่เท้านางบอกว่าป๋อเอียนเป็นประมุขแห่งทุ่งหญ้าเป็นลูกหลานของเจงกิสข่านรับรองไม่พ่ายแพ้ต่อให้หัวไซมีใจทะเยอทะยานก็ไม่กล้าทรยศต่อมันนางบอกว่าพวกเรากล่าวเหลวไหล หยางเหลียงตาทอประกายวูบจากปฏิกิริยาของสตรีชรามันสามารถคาดเดาศักฐานะของสตรีชรานี้ได้แปดส่วนจึงยิ้มพลางจับไหล่ขององครักษ์นั้นกล่าวว่าบอกต่อนางว่าที่เรากล่าวเป็นวาจาเหลวไหลจริงแต่ป๋อเอียนจะช้าเร็วต้องพ่ายแพ้ใต้เงื้อมือเราขอให้ราชินีม่านตูไห่คอยดูไป เถอะ